การที่เราวิ่งหนีความเศร้า ก็ไม่ได้หมายความว่าเราวิ่งไปข้างหน้าแล้วเราจะเจอความสุขนะคะ วิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้ง่ายยิ่งขึ้น คือยอมรับความทุกข์ในวันนี้ก่อนค่ะ ยอมรับก่อนว่าเราพลาด ยอมรับก่อนว่าเรากำลังอยู่กับปัญหา ยอมรับก่อนว่าวันนี้มันไม่ใช่วันที่ดีของเราค่ะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับแล้ว ให้เราให้อภัยค่ะ ให้เราหาข้อดีของเหตุการณ์นี้ให้เจอค่ะ ลองดูสิคะว่าเหตุการณ์นี้สอนอะไรเรา เหตุการณ์แย่ๆนี้กำลังให้บทเรียนอะไรกับเราค่ะ และสุดท้ายจากวันที่แย่ๆ จากเหตุการณ์แย่ๆ มันจะกลายเป็นวันที่ดีค่ะ เพราะเรากำลังได้ของขวัญที่มีค่า คือได้บทเรียนราคาแพงค่ะ อย่าคิดว่าชีวิตเราจะแย่ไปตลอดนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน ด้วยรักและส่งพลังจากครูวีค่ะ